ถ่ายจังได๋เอานี่
มา สาวขู่ลู่ครับ
เอาไหม
นี่ตัวจริงเสียงจริง
โอ้ย
แบ่งแบ่งย่อยบ่มีบ่ใช่นี่
แม่บ่ได้นุ่งอีหยังมามาถ่ายเอาลูกหลาย
อ่าเอาแบ่งย่อยบ่มีบ่หาแบ่งย่อยมา เอากาแฟมาส่งเพิ่นครับ อ่าพ่อใหญ่
เอาแม่
กับพ่อใหญ่ทำงานศาล ทำงานศาลครับ
ถ่ายได้อยู่บ่ล่ะ
ศาล
นี่ถ่ายเอาอันเช้าอันอ้น
อืม ไปนะครับสาวขู่ลู่ อ่า
ถ่ายเอาหลาย
ครับว่า
อันนี้อะไรล่ะ
นี่ครับเห็นปะ แล้วฝนมีดครับ
ได้ไหมคะ
ฝนมีด โดยใช้ ใช้หินครับ หินนี่ครับว่าไงอันนี้เห็ดงาครับงางา นี่ครับเห็นงาปะ งาตุ่มบ่ยาย
งาอีจู งาอีจูดำ
อ่า งาอีจู้
งางางาอีจูดำมันเพิ่นเอาอันนั้นเฮ็ดพลาสติกเฮ็ด
อืม อ่าครับเห็นบ่ ฝีมือครับคนบ่มีฝีมือใส่บ่ได้เด้ เฮ็ดบ่ได้ อืม ไม้ไผ่ครับ นี่เห็นปะ งาอีจู้ แล้วไปทางไหนหน่วยมันไปทางไหน
หน่วยอยู่นำเพิ่นลูก
นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สิเดี๋ยวงาตัวนี้ใส่ครับ
งากับ
งาตัวนี้มาใส่นี่ ใส่นี่ไปไป ไปใส่กุ้งใส่กุ้งใส่ใส่เอียนบ่
ใส่เอียน ใส่เอียนม่วนนี่
โอ้ตัวนี้ใส่เอียนมันบ่
ใส่เอียน
โอ้นี่ใส่เอียนอันนั้นอันใส่กุ้งต่างหาก
อันนั้นต่างหากต่างหาก
แม่นบ่ครับ ฝีมือล้วนๆ นี่สาวโคโลนี่นี่ของแท้นี่
มาหาให้แต่งตัวได้เด้อ
เอ้ยพุ่นน่ะ
แนวนุ่งกับห้างก็ได้
เงินบ่อึด ขอบคุณครับ เอาบอกกับพี่น้องกันพี่น้องกำลังเบิ่งอยู่นี่
บอกว่าจังได ซื้อกาแฟบ่
อ่า บ่
อย่าเฮ็ดหลายอ้ายเอา
<laughs>